สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดี สวัสดีมือเดียว มือหนึ่งถือกล้องค่ะ อย่าว่าให้กันเด้อ คือสวัสดีมือเดียว ค่ะ มื้อนี้ก็มาอยู่ที่วัดปู่ 40 สิมาตามแนวทางปู่ 45 แล้วก็แม่ครัวค่ะ มาฝากท่านผู้ชมเนาะ ปู่ 45 ปู่อาจารย์ต้นเศรษฐีเด้อ ขอหวยตัวดีนำเพิ่นไปพิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ แล้วก็จะไปขอหวยแม่ครัว เห็นว่าถูกตลอด ถูกทุกงวด หวยตัวเดียวน่ะ แม่นบ่เพชรพารวย ดอลลาร์ หวยแม่ครัว ถูกเด็ด เป็นปีหลายปีแล้วเข้าตลอด
ตัวเดียวยังบ่มา มื้อสุดท้ายค่อยได้
ฮะ มื้อสุดท้ายยังได้บ่
เลขวิ่งตัวเดียว มื้อสุดท้ายค่อยได้ทุกงวด ทุกงวด
โอ้
อ๋อ ตอนแรกเพิ่นจะให้คู่ก่อนบ่ครับ
อันนี้เพิ่นสิให้อันเลข
เพิ่นให้
ติดเลขวิ่งซื่อ
โอ้ เลข
ที่ว่าเลขวิ่งตัวเดียว
บ่
มื้อสุดท้ายบ่ค่อยได้
อ๋อ เลขวิ่งตัวเดียวโค้งสุดท้าย แม่นว่า โอ้ สิท่าเบิ่งนำอยู่ดอก ซั่นถ้าบ่ได้มา มื้อสุดท้าย มื้อเลขออกเลยบ่
มื้อเลขออกยามมื้อเช้าคนเลขเขามา
โอ้ เอาท่านผู้ชมไปถาม ป๊าด แม่ครัวคือสาวขึ้นสวยขึ้น เอาฝากติดตาม Jew แดง กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจ สั่งซื้อครีมโปร แจกลอตเตอรี่
ใส่ครีมแม่แดงแหม
ป๊าด ผู้งาม มึงดู มึงดู แต่กี้ผู้ฮ้าย ผู้ฮ้าย
ยาย มานี่ มาสร้างหย่องแม่ครัวคัก
คอก็งาม แขนก็งาม ป๊าด
โอ้ย รวยนะแม่แดงเนาะ
เปิด
เดี๋ยวไปเอาอันบักฮุ่งให้อันเรียนกัน เพิ่นว่าเพิ่นอยากกินข้าว
เอาไปสิมาถามเลขบัดนี้ มาถามเลขนำ ป๊าด ตัววิ่งตัวเดียวเข้าทุกงวด บ่เคยหลุด มีหลุดงวดเดียว ปีหนึ่งมีหลุดครั้งเดียวเนาะ หวยตัวเดียวมื้อสุดท้าย เอาฝากติดตามช่องอื่นๆ กันแล้วกัน ถ้า Jew แดงบ่ได้เข้ามาเนาะ โปรลอตเตอรี่ ขายครีมแจกลอตเตอรี่ตอนนี้ ลอตเตอรี่ซื้อมาไว้ 200-300 ใบแล้วค่ะ โดยเฉพาะเลขเด็ดเลขดัง เลือกเอาแต่เลขเด็ดเลขดังมาให้ท่านผู้ชมเนาะ คันถูกก็สิได้ถูกนำกัน ครีมหนึ่งชุดก็ 1,300 บาท แถมลอตเตอรี่ก็เท่ากับลด 1,200 นะคะ แต่ว่าให้โชค งวดที่แล้วเขาเจ้าโชค 99 โอ้ย เขาเจ้าได้รับลอตเตอรี่มื้อนั้นเพิ่นนอนโรงพยาบาล นอนโรงพยาบาล เพิ่งจะออกจากโรงพยาบาลมื้อวันที่ 4 ที่ 5 มาเบิ่งของเปิดเห็นลอตเตอรี่ 99 299 โอ้ เพิ่นดีใจคักเนาะ รายที่ 5 รายที่ 5 ได้ 99 ไป เพราะว่าซื้อไว้ห้าใบเนาะ แต่งวดนี้เลขดังๆ ซื้อไว้เป็น 50 ใบพุ้นนะ 50 ใบ ไปค้นมาเมื่อวานนี้ ลอตเตอรี่นั่น ใบละ 100 ใบละ 110 บาท ซื้อเป็นชุดเป็นชุดมาสองใบละ 110 บาทเบิดเนาะค่ะ นะ ท่านกับท่านผู้ชมได้ ลอตเตอรี่นี่
อยู่มันเศร้า มันเศร้าขึ้นได้มันดัง
110 บาทเนาะค่ะเนาะ ตามแม่ครัวไปเด้บัดนี้ เพิ่นได้เลขตัวใด เพิ่นสิเฮ็ดกับข้าวให้ปู่ฉันเพล ให้ปู่สี่ห้าเพิ่นมาฉันเพลอยู่นี่เนาะค่ะ แล้วก็ปู่ 40 ของเราเนาะค่ะเนาะ เดือนสกาวเฮ็ดหยัง คือว่าตำบักม่วงให้ปู่ฉันเนี่ย ปู่ก็อยากฉันเด้
จะเฮ็ดกับหัวไว้คือได๋ มันมักเกียผู้หัน
เออ
มักเกลือห่อ
ตำหูแล้ว
เฮ็ดกินคือเด็กน้อยสมัย
โอ้ย เฮ็ดคือสมัยเด็ก
เออ
เฮ็ดคือสมัยเด็กน้อย มักเกลือไว้
บ่ ข้อยสิคั้น
โอ้ย น้ำลายออก
เย็น
น้ำลายออก
ปั้นน้ำดำๆ มันออกแม่เดียน
น้ำลายออกอยู่แบบมากินอยู่
เฮ็ดคือเด็กน้อยน่ะเนาะ
คือโบราณนี่บัดนี้
เออ
ทันสมัยนี่แม่ เป็นแม่ครัวนั่นน่ะ
ค่ะ
พระเพิ่นสิบ่อยากเข้า ต้องสวยๆ งามๆ มันสิล่ะ
งามทุกมื้อเลย
เออ งามทุกมื้อเด้
โอ้ย แต่กี้ก็เฮ็ดเวียกว่าซั่นเนาะแม่
นะ คนเฮาแต่งไปโลด คันบ่แต่งก็บ่งามเนาะ
บัดทีนี้เจ้าของก็บ่ได้ไปไฮ่ไปนาอีหยัง
แต่งโลดเลยเนาะ
แต่งโลด มีโอกาส เออ แขกหลายเด้ เห็นซุมื้อเนาะ สิมาตู้ซื่อตีซี่อายเพิ่นเด้แม่นบ่
แม่น
แขกปู่ก็มาทุกมื้อ มาหลาย
บัดนี้ FC แม่แดงก็สิได้เห็นเบิ่งว่า ฮัลโหล อยู่ไหนล่ะ
<laughs> เฮ็ดหยังกินล่ะนั่น ต้มหยังนั่นน่ะ ฮะ จังว่าแท้บัดนี้
ว่างกับต้มอึ่ง
ป้าสิทากินข้าวเพล ฉันเพลนำปู่กันจังไปเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวถ้าเอาเลขแม่ครัวมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ
สมบูรณ์ก็แต่ว่าฝนตกจอกแจกจะมาแต่ไสดอก
บรรยากาศก็ดีค่ะ วัดช่วงนี้เนาะ วันนี้ยังบ่มีแขกมาค่ะ แขกปู่ยังบ่มา ครัวเขาดูบ่ เพชรพารวย
เขาแล้วเลขติดเลขวิ่งเพิ่นบ่หลุดเด้
บ่
เลขติดเลขวิ่งแม่ครัวบ่หลุดจักงวดเด้
บ่ เดี๋ยวมื้อสุดท้ายมาตาม
แต่ว่าเลขจับคู่เพิ่นบ่ปานใด
เลขจับคู่บ่ปานใด แต่เลข
แต่ว่างวด วิ่งแม่น 73 ก็บ่ได้ดอก เพิ่นซื้อบ่กลับ เพิ่นซื้อ 37 แต่เพิ่นถืกคู่งวดเด้อ
เอานำเพิ่นตัวเดียวนี่แล้วไปวิ่งเนาะ
เลขตัวเดียวต้องรอมื้อสุดท้าย
ไปจับคู่ตรงอื่น
จังไดบัดนี้
เลขตัวเดียวมื้อสุดท้าย
เออ
แม่นหยังล่ะ
ดอลลาร์เอาเป็น
แม่นหยังล่ะ
อันสิมาบอกบุญ แม่ครัวจัดรำวง
เออ
ใส่สงกรานต์
เออ
สิหาเงินซื้อถ้วยชามเคียงครัวเข้าวัด มันบ่ค่อยมีนะ แม่แดง ก็เลยว่าอยากฝากแม่แดงไว้แน่ อยากฝากพ่อเพชรนำแน่ สิฝากพระหัตถ์นำแน่
เดือนสกาว
ฝากเดือนสกาวนำพร้อม
ฝากหยังล่ะ
ฝากบัตรรำวง
โอ้ย มื้อสงกรานต์
ค่ะ มื้อวันที่
มันคือหลายบุญแท้เนาะบัดนี้เนาะ
ค่ะ
บัตรเท่าใดล่ะ
บัตรละ 100 ค่ะ เอฟซี ฝากเอฟซีเพิ่นแหน่เด้อ หาผู้ใดอยากมาร่วมนำแม่ครัวเด้อ
บ้าน ค่ะ บ้านใกล้บ้านไกลเนาะ
บ้านใกล้บ้านไกลเนาะ บัตรละ 100 ละ 100 ค่ะ
บัตรละ 100
บัตรอิหยังครับคุณแม่นี่
บัตรรำวงแหม
บัตร
แม่ครัวหาเทื่อแม่ครัวสิเป็นนางรำอยู่เด้อ
ใส่สั้นๆ เด้อ บ่ใส่สั้นบ่ได้เด้
ใส่สั้นๆ อยู่เด้
ผม รำวงย้อนยุคบ่
ค่ะ
อ๋อ รำวงย้อนยุค
มื้อวันที่ 13
บัตรละ 100
ค่ะ วันที่ 13 3 โมงเช้า
อ๋อ เดี๋ยวนำจักบัตรเอาเพื่อเอฟซีนำบ่
แม่น เอาไปซอยกันโลดแม่แดง
เอฟซีนำ โอ้ย เลขก็บ่ถืกงวดว่าหั่น
เอา ไผก็คือกันล่ะแม่แดง มันเดี๋ยวก็ถืก เดี๋ยวก็ถืก
เออ เดี๋ยวก็ถืกมานี่
แม่น
แม่ครัวค่ะท่านผู้ชม
เอฟซีเพิ่นสิมักนำแม่ครัวบ่ แม่แดงกับบ่าวเฒ่าพ่อเพชรจังซี่ก็สิมักนำแม่ครัวบ่ก็บ่รู้
มักอยู่
แต่ว่าแม่ครัวนั่นมัก 80 กับ 71
โอ้ วิ่ง 7 กับ 8
แต่เก่ามันเข้าบ่ วิ่งสองตัวน่ะ
เข้าค่ะแม่ บ่เข้าตั้งงวดที่แล้วนะ
เข้ามาตลอดเนาะ สอง
แม่น
ห้าตัวนี่บ่
แม่น
ห้าตัวนี่ แต่ว่าเข้ามาตลอดบ่
แม่น แต่ว่าอันงวดที่แล้วหลุดเด้
ตัวเด่นตัววิ่งนี่ 7 8 นี่
แม่นค่ะ
แบบนี้มันเคยเข้า
ค่ะ
ทุกงวดอยู่บ่
ค่ะ เข้าทุกงวด แต่ว่ามันงวดเมื่อกี้นี่หลุดเด้
เพิ่งหลุดงวดเมื่อกี้นี่แหละ
เพิ่งหลุดงวดเมื่อกี้
ตัวติดมันเด้บัดนี้ ตัวติด
ตัวติดก็ติดอยู่เด้ล่ะเนาะบ่าวเนาะ
ลางเทื่อมาทีละสองตัว
แม่น แต่ว่างวดนี้จักมันสิเป็นจังใด
จัง 51 มันสิเป็นบ่
เอาไปซิมๆ เบิ่ง
50 มันสิเป็นบ่
ถ้าเอฟซีเพิ่นมัก 51 ก็จัดไป
เลขติด
มันเคยเข้าบ่ มันเคยเข้าบ่
เคยเข้าอยู่แม่ เคยเข้าอยู่ เลขติดห้างเทื่อตัวนี้ก็มานำกัน
หัวตะหลุดงวดเมื่อกี้งวดเดียว
7 7 กับ 71 70 75 8 กับ 81 80 85
ค่ะแม่
มักอยู่ 81 80
ค่ะ 85 แม่ครัวมักตัวนี้กับตัวนี้
เอาคือบ่
เอาวงอันเนี้ย เอาวง
เป็นบนหรือล่างนี่ เป็นได้ทั้งบนล่าง
ค่ะ
ตัวนี้บ่
บ่ บ่โน เออ นี่ เอ้า นี่ตัวนี้ เออ
นี่กินมโนอยู่
แต่แล้วหาเฮ็ดตัวเทิงๆ
ตัวนี้เด้
แม่น นี่ล่ะ 71 ตัวแม่ครัวมัก
ถ้ามี 7 ก็คือ 71 ถ้ามี 8 ก็คือ 80 เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ แต่ว่าถ้าเอฟซีเพิ่นบ่มักนำแม่ครัวก็บ่เป็นหยัง ก็ให้เพิ่นจัดเอา
งามอยู่ เพราะว่าเลขมา 1 กับ 0 งวดนี้ หาตัวใส่เลย สิใส่ 71 ก็ได้ 80 81 ก็ได้
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ว่าเลขเขาเจ้ามาแฮง 1 กับ
1 กับ 0
ค่ะ
หาตัวติดเอาเลย ถ้าบ่มักนะ
ค่ะ
ในนี่ หาตัวติดเอาค่ะ อย่าง 50 51 นี้มันจะมาด้วยกันบ่ เออ
อันนี้ก็
มันเคยมานำกันบ่ เลขติดนี่หั่นดอก
แต่ว่ามันก็มานำกันอยู่ ห่างเทื่อก็มาสองตัวเด้แม่แดง
เออ เออ ก็
แต่ว่าอันแม่ครัวก็เลยจับใส่เลขเจ้าของ
ค่ะ
ก็คือบ่อยากถิ่มเลขเจ้าของ
เจ๊แดงก็มัก 50 51 นะ มันตรงกับเลขสร้างคมเนาะ
แซ่บ
เอาท่านผู้ชม เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ
ครับ
ประกอบการตัดสินใจ มักไผมักมัน
ค่ะ
เจ๊แดงก็ความว่า 50 51 มันตินตรงกับเลขสร้างคมนะ ก็เลยถาม
ค่ะ
ก็เลยถามว่า 50 51 มันเคยมาบ่ตรงเลขติดนั่นดอก ก็สิเบิ่งประกอบกับ
ถ้าเพิ่นมักเลขสร้างคมมันก็สิมาตรง
เจ้า
50 51 เนาะ
แม่นนั่นล่ะ
อันนี้มันเป็นเลขติดของแม่ครัวเนาะ
แม่น
ค่ะ
ก็สูตรไผสูตรมันมักไผมักมัน
แม่น แม่นค่ะ
เห็นเป็นโตก็บ่ซื้อ
แม่น หาลางเทื่อเนาะ
เพราะเฮาซื้อบ่ถูกจ้อย
ลางสำนักนี่เลขวิ่งเลขเด่นเพิ่นมา 6 กับ 7 นี่แม่
ค่ะ
แม่น
บางคนผู้มัก 61 60 เด้อพี่น้องเด้อ
แม่น 61 60
61 60 นี่
ใกล้ๆ กันนั่นล่ะ เวียงๆ กันหน่อยๆ
ครับ
แต่สิเข้าอันจุดใดก็
บางคนก็มา 5 51 50 61 60 70 71
ครับ
ค่ะ
80 81 อยู่นี่ล่ะ เอ้า 0 กับ 1 เอา 6 เอา 5 เอา 6 เอา 7 เอา 8 มาติดเนาะเนาะ
ค่ะ
ถ้า 9 มาติดก็เป็น 90 91 40 41 30 31 20 21 โอ้ย บอกไปหลาย ไปหลาย หาตัวใส่เอากันท่านผู้ชมเนาะ
เออ หา
ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆ ถูกหวยไปด้วยกัน
ค่ะ
กับแม่ครัวปู่ 40 เนาะเนาะ
ค่ะ
ให้เป็นแนวทางนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
แม่ครัวเน้นกัน